มาจ้าพี่น้องจ้าตำกุ้งสดใส่มะกอกไหลบัวค่ะพี่น้อง แซ่บๆกับสาวโคราชจ้า มามาจ้าพี่น้องจ้า ตำกุ้งสดใส่มะกอกพ่อพี่น้อง ไหลบัวตำกุ้งสดมะกอกไหลบัวพี่น้องนี่ ไหลบัวก็กรอบกรอบแก้มนี่เลยจ้ามะระชะอมหอมๆพ่อพี่น้อง ถั่วพูหมึกทอดมาเด้อจ้าเด้อมากินกับสาวโคราชโรยมีกระถินพ่อพี่น้องเอ้ยอร่อยมากเลยจ้ะมาจ้ามากินกับสาวโคราชเด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสุดเด่นสาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อจ้าเด้อ นี่สาวโคราชพามากินนี่เลยจ้าตำกุ้งสด ใส่มะกอกไหลบัวกรอบๆพ่อพี่น้องจ้านี่ ใส่มะเขือเหลืองโรยเม็ดกระถินพ่อพี่น้อง ผักเครื่องเคียงเราก็มีนี่จ้ะ ถั่วพลู มะระขี้นกพ่อพี่น้อง ชะอมหอมๆมาเด้อจ้ะเด้อมาเรารับน้ำเพลงกันจ้ะพี่น้อง เว้าหลายแย่ห่างน้ำลายไหล อ้าย อืม อืม <laughs> ทำไมครับ อืม ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะ อืม มะระ อืม ไม่ได้กินมะระนานแล้วพี่น้อง อืม กุ้ง อืม กินทั้งเม็ด อืม จะบอกว่ากรอบมาก อืม อืม มาเลยจะเด้อของพี่น้องอืม อืมอืม อืม ไหลบัวนี่ชอบมากจ้ะพ่อพี่น้องกรอบ อืม อืม มะระ กุ้งก็ใสมาก อืม อืม ฟิล์มพ่อพี่น้อง ไปร้านไทยพ่อพี่น้องเออสบจังหวัดได้พักมา อืม สุดยอด เผ็ด เผ็ดนัว อืม นี่หนึ่งกรัมบ่พี่น้องชะอม ได้ชะอมมา ห้ากรัม <laughs> จะกินอย่างประหยัดเลยพ่อพี่น้องหอมมาก อืม อืม หมึกทอด อืม เหนียว เหนียวมาก แซ่บ อืม อืม มะกอก หวานมากพี่น้อง ได้มะกอกมาแพ็คหนึ่ง ห้าลูก สุดยอด มะกอกหวานหวาน ดีใจมากพ่อพี่น้อง <laughs> ได้พัก ไทย ไม่ค่อยมีเวลาไปจ้ะทำแต่งานเนาะ อืม ได้มะระมาสองแพ็ค เผ็ดพอพี่น้อง มะกอกนี่แทะหลังไม้ <laughs> วันนี้มะนาวก็ไม่ขม ทุกอย่างเป็นใจหมดเลยจ้ะ ว่า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพอพี่น้องเอ้ย กินเป็นสุภาพขอโทษขออภัยด้วยจ้ะมาจ้ะ กุ้ง อันเนี้ยสมก็เล่มมากจ้ะ <laughs> เลียมือหนู <laughs> สมอยากพอพี่น้อง อืม อืม น้ำหูน้ำตา อืม จะบอกเลยว่า สมกะลิ <laughs> เล็มหลังไมค์ <laughs> อร่อยมาก มันยุดไม่ได้เหรอ ฟินสุดๆเลย สาวโคราชจะขอเล็มหลังไมค์เลยแล้วจ้ะอร่อยมากสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีไม่ใช่ทุกท่านจ้า